ได้เวลาเอาเศษขยะที่หมักไว้ 2 เดือนกว่ากลับมารีไซเคิลแล้วครับ อันนี้ก็คือกองปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ของแม็กนะครับ แม็กลองคุ้ยๆดูเนี่ยด้านล่างก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วนะครับทุกคน ส่วนด้านบนที่เพิ่งเติมเข้าไปใหม่ก็อาจจะยังไม่ค่อยย่อยสลายสักเท่าไหร่ แต่บ่อมันแน่นจนตะข่ายเริ่มจะแตกแม็กก็เลยต้องรีบหาวิธีการกำจัดก่อนครับ แม็กก็จะเอาเศษใบไม้ทั้งหมดเนี่ยมากองใส่ในแปลงผักไปเลยครับ ก็จะถือว่าเป็นการปรุงดินใหม่ไปเลยครับทุกคน เพื่อเตรียมที่จะได้ปลูกผักในรอบหน้าครับ แล้วช่วงนี้ก็กำลังเข้าหน้าฝนแล้ว แม็กว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะในการปรุงดินขึ้นมาใหม่ครับ แล้วระหว่างที่กำลังทำเนี่ยก็เกิดเรื่องจนได้ครับทุกคน อยู่ดีๆลมฟ้าลมฝนลมพายุก็มาแบบไม่ให้ทันตั้งตัวเลยครับ
อย่าตกลงมานะ
ตกลงมามีเรื่องแน่
ถ้าตกลงมาไม่เห็นดีกันแน่ ครับก่อน
หลังจากที่เอาเศษใบไม้มาเทจนเต็มแปลงผักแล้วนะครับ แม็กก็จะใช้ปุ๋ยมูลสัตว์มาเทกลบด้านบนอีกทีนึง หลักการก็คล้ายๆกับการทำกองปุ๋ยหมักใบไม้เลยครับ แล้วเดี๋ยวประมาณช่วงปลายฤดูฝนเนี่ยแม็กก็จะเอาเมล็ดผักมาปลูกต่อครับ และแปลงผักในรอบต่อไปเนี่ยแม็กจะปลูกผักอะไรดีครับทุกคน ลองช่วยกันเสนอไอเดียมานะครับ แต่แม็กขอเป็นผักที่โตง่ายและตายยากนะครับ ขี้เกียจปลูกใหม่บ่อยๆมันเหนื่อยอะ <laughs>